สวัสดีชาววันพีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กันในเกม Epic Treasure นะครับ ก็คือเกม One Piece บนมือถือนั่นเองครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะมาบอกวิธีผู้เล่นใหม่นะครับ ให้ได้รับลูฟี่ร่างใหม่นะฮะเผื่อคนเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากได้ลูฟี่ร่างใหม่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแลกโค้ดให้ดูเลยนะฮะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ต้องมาแลกโค้ดกันก่อนเลยครับเพื่อนๆตรงนี้เลยครับ คูอีเวนต์นะฮะ แล้วกดมา Exchange Gift เนาะก็ใส่รหัสไปเพื่อที่จะได้รับพวกของไปเปิดแพ็คเปิดหาตัวสุ่มแพ็คอะไรต่างๆนานานะฮะ ชิ้นส่วนตัว SS อะไรก็ว่าไปนะครับ มาแลกตรงนี้เลยเนาะ ผมก็แลกไปแล้วนะครับ ก็ไปรับตรง mailbox นะฮะ ผมบอกละเอียดเลยนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่รู้แล้วก็ดูไปอีกครับเพื่อนๆมันจะมีเคล็ดลับ เฟี้ยวๆมานะฮะก็คือนี่เลยครับ ตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ตามนะครับผมจะมาบอกแล้วกันเนาะว่าตรงนี้เนี่ยคือมันดีกว่าเปิดแบบธรรมดา เปิดแบบดีกว่าไปเปิดแบบไอ้ถ้วยทองนะฮะถังทองเนี่ยมากดตรง Exclusive เลยนะครับ นี่กดตรงนี้เลยนะฮะแล้วแบบเราเลือกได้ว่าเราจะรับสายไหน เราอยากได้สายไหนก็ไปลุ้นตรงนั้นนะฮะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมอยากได้ God Enel เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมจะตั้งใจหา God Enel ครับเพื่อนๆต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยชอบ God Enel มากนะครับในการ์ตูน One Piece เนี่ย เพราะข้าคือ God นะฮะข้าคือ God เทพเจ้าสายฟ้านั่นเองนะฮะ นี่มาเปิดตรงนี้เลยนะครับมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ได้รับใครอยากได้ลูฟี่นะฮะด้านขวาเลยนะครับข้างๆ God Enel ก็คืออยู่ตรง S นั่นเองนะครับ โอเคผมมารับของเมื่อสักครู่ที่แลกไปทั้งหมดทั้งมวลเลยแล้วกันนะฮะ โอเค รับไปแล้วนะครับนี่เลยครับได้มาเยอะเลยนะอันนี้ก็คือเป็นอีกรหัสหนึ่งรหัส God Enel นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ผมตามหา God Enel นะผมเปลี่ยนเซิร์ฟตามหา God เลยนะครับ โจซู อันนี้มีโอกาสได้ S นะฮะ S star 5 ดาวขึ้นไปไม่มีสิทธิ์ได้รับ SS นะครับเข้าใจตรงกันเนอกตรงนี้ ต้องมีเขียนว่า SS เท่านั้นนะครับถึงการันตี SS เนาะ โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้ S ปกติกดไปก่อนนะครับประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวนะ ตรงนี้ครับตรงนี้จิ๊กซอว์ตรงนี้ครับ SS เปิดไปครับโพะ ได้ S คือมีแล้วนะครับในเซิร์ฟอื่นแต่ไม่เป็นไรเปิดให้เพื่อนๆดูนะฮะใครอยากได้ S ก็ไปหากันนะครับชิ้นส่วนตรงนี้ก็ไปแลกโค้ดอะไรให้เรียบร้อยนะฮะผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เนาะ10 โค้ดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ โอเค เปลี่ยนมาอีกรหัสหนึ่งครับ มาดูรหัสถัดไปกันบ้างนะ อันนี้ผมแลกโค้ดไว้หมดแล้วนะ มารับทีเดียวเลยนะครับ บัม คือตามหา God เช่นเคยนะครับเพื่อน God เอเนลของเรานะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมทั้งบอกวิธีรับลูฟี่ด้วยนะ ตอนนี้ในอีเวนต์ลูฟี่นะครับ login 7 วันนะครับ ห้ามพลาดสักวันเลยได้ลูฟี่ร่างใหม่เลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นร่างที่โกงมากๆเลยครับ มีแบบ counter attack กับเพื่อนๆ คืออีกฝั่งตีมาฮะ เราตีกลับแบบทั้งทีมอ่ะ อันนี้ก็แลกไปเลยนะครับเพื่อนๆ ถังตรงนี้ให้แนะนำว่าแลกตรงนี้ด้วยนะครับ ถังนะ ถัง Exclusive เน้นย้ำ Exclusive นะครับ เพื่อที่จะได้รับลูฟี่อะไรต่างๆนานาก็ไปแลกซะ 5,000 เพชร limited ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เผื่อบางคนเอาเพชรไปใช้กับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมเปิดไปเลยนะฮะ โบะโอ้ อันนี้เป็น X ปกตินะ อย่าไป flick มากนะครับ ที่เด็ดครับ ที่เด็ดของเราไม่อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ที่เด็ดของเราอยู่ตรงหา God Enel นะครับ กับรับลูฟี่ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ลูฟี่นะครับ เชิญทางขวาเลยครับ หมัดนะฮะ หมัดเนี่ยไปเปิดเลยนะครับ หมัด อันนี้ผมเปิดไป ไม่มั่นใจด้วยนะว่าลูฟี่อ่ะ เพราะมันเป็นอยู่ในธาตุสีม่วงไง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ธาตุสีม่วง เพราะลูฟี่ร่างใหม่สีม่วงอ่ะ มันเป็นสีม่วงอ่ะ มันไม่ใช่ธาตุหมัดอ่ะ แต่เห็นคนเปิดกันต้องไปเปิดในหมัดได้เฉย อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ ใครรู้ก็บอกทีนะครับ โอเค ตามหา God Enel กันก่อนที่จะไปรับลูฟี่กันเลยนะฮะ โอเค เปิดไป ต้องมาแล้วแหละ God อ่ะ คือสร้างรหัสเนี่ย สร้างเซิร์ฟนี้เพื่อที่จะเอา God เลน เฮ้ย <laughs> ได้แล้ว เอเนลมาไวกว่าที่คิดนะฮะ อุ้ยมาไวมากนะ เอาจริงๆ คือเป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้ว ไม่รู้ว่าเก่งเปล่า แต่ว่าดูพลังโจมตีนี่สูงอยู่เหมือนกันนะฮะ และ ulti เป็นแบบหมู่บุ้งสายฟ้าโหดมากนะครับ โอเคได้รับแล้วครับ ได้มาตัวหนึ่งเนาะ ก็คงต้องหาอีกนะฮะ ต้องหาอีกนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวมันเก่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถามว่ามันโหดไหม ตอนนี้ก็โหดแหละ แต่ว่าถ้าต้องอัพอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเปิดจิ๊กซอว์ลุ้นหาหมวกฟางเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับหมวกฟางลูฟี่ร่างใหม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวรับกันอีกนี่ครับ มาแล้ว ก็คือเนี่ยผมแลกโค้ดไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปเปิดแพ็ค มันก็จะได้ของมานะครับเพื่อนๆ ก็ลองไปดูนะฮะ ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าใครอยากได้รับลูฟี่นะ มีสิทธิ์ลุ้นรับลูฟี่นะครับ ไม่ได้การันตีได้ลูฟี่ 100% เนาะ เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆ ลุ้นรับเฉยๆเนาะ ผมเปิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะ เปิดไปเลยครับ โพะ จบแค่นี้ <laughs> ลูฟี่ได้มาแล้ว อันนี้คือโอกาสนะ ซึ่งผมเปิดได้นะครับเพื่อนโอ้ตกใจเลยนะฮะ งงมากๆ งงจริงๆนะ เฮ้ย คือแบบ เฮ้ย รหัสนี้ดีมากนะครับ มีทั้ง God Enel กับลูฟี่ร่างใหม่ อันนี้ SS จะได้อะไรอีกตัวหนึ่งอะ โพไปโพอุ้ย โมเรียนะฮะโมเรียเฮ้ยเก่งอยู่นะครับตีหมู่นะโหดอยู่โหดอยู่โหดอยู่โอเครหัสนี้พอใจแล้วผมน่าจะเล่นรหัสนี้เป็นรหัสหลักนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ดูคลิปนี้ไปก็น่าจะรู้วิธีเปิดรู้วิธีรับโค้ดอะไรต่างๆนานาแล้วเนาะถ้าก่อนเริ่มแรกเนี่ยเราไม่แลกโค้ดเนี่ยผมว่า เสียเปรียบนะครับมันมีโอกาสที่เราจะได้รับตัวดีๆเนี่ย มีมาแล้วก็ควรแลกไว้นะฮะเพื่อนๆโค้ดเนี่ยโอเคไหม ผมก็แลกไปหมดแล้วนะครับมี10โค้ดแลกไปหมดเลย10โค้ดนะครับฟรีด้วย เผลอๆอาจจะเต็มนะครับเพื่อนต้องรีบหน่อยเนาะ ก็เนี่ยฮะ ผมสร้างรหัสใหม่แป๊บเดียวนะครับแค่ย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาแค่นี้อยากเล่นตัวอะไรลองย้ายเซิร์ฟดูลองสุ่มดูถ้าไม่ได้ตัวถูกใจ เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากได้รับลูฟี่ก็ขอให้โชคดีกับการเปิดได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ